สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคนที่เห็นคลิปของผมทาง Facebook และก็ทาง YouTube นะครับ พบกับผมเด็กใต้หนุ่มเมืองสะตอ วันนี้ผมมาแหลงเรื่องการชุมนุมของนักศึกษาสักนิดหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนได้ฟัง ผมมีคำถามนะครับ มาถามพวกนักศึกษาทั้งหลายนะครับ ที่ออกไปชุมนุมเยี่ยวๆ กันนะครับ คำถามแรกนะครับ ผมอยากจะถามว่า ที่คุณออกไปชุมนุม คุณวัตถุประสงค์ของคุณชุมนุมเพื่ออะไรครับ คุณไม่ต้องตอบผม คุณตอบตัวเอง สอง คุณมั่นใจแค่ไหนว่าคนที่ย้อนให้คุณออกไปชุมนุมนี้สามารถช่วยเหลือคุณได้ นี่ครับ สองข้อนี้คุณคิดแลนะครับ โบคุณ โบมึง โบน้องๆ นี่ครับ เป็นนักศึกษา พ่อแม่มึงส่งให้ไปเรียน ถ้าส่งไปเรียนมันน่าจะมีความรู้กว่านี้ ไม่น่าจะตกเป็นเหยื่อของคนเลว ให้จูงจมูกได้นะครับ ลองคิดแลจริงไหม นั่นถ้าสมมุติว่ามันว่า นักศึกษาทุกคนไปกินขี้ ถ้าไม่กินไม่เจริญ เอ้า ต้องไปกินขี้ตามมัน แล้วไปเรียนทำไร เปลืองตังค์พ่อแม่เปล่าๆ นี่ พอเรียนไป พอได้เป็น ส.ส. เห็นไหมครับ ไปยืนเอามีดกรีดข้อมือโชว์ บ้าไหมอะ กันสมองมีแค่นี้ ผมว่าผมเป็นดีหวาแล้ว น่าจะกรีดคอปานนี้ไปเลย ไม่ใช่กรีดข้อมือนะครับ กรีดคอมันตายว่างไปโบ กินเงินเดือนเป็นแสนๆ นะครับ กินเงินเดือนประชาชนเป็นแสนๆ เพื่อที่จะไปเชือดข้อมือโชว์ นี่จัดผมแล้วอายแทนนะครับ ถึงโบนี้เหมือนไง โบคนชั่วที่ย้อนให้ไปชุมนุมมันครับ กันไม่รักประเทศไทย ไม่รักพระมหากษัตริย์ไทย ก็ไปอยู่ประเทศอื่นนี่ไม่ต้องอยู่ บรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายของมึงทุกคนนั่นน้องๆ นะ เขาอยู่เมืองไทยมา ประเทศไทยนี่ได้เป็นแผ่นดินไทย เพราะมีพระมหากษัตริย์ที่ไปรบ ไปแบ่งแยกเมืองมา ได้มีคำว่าประเทศไทยเป็นเอกราชมา ถึงพวกมึงพอว่าเพื่อนว่า ไปชุมนุม ไปล้มเจ้า ไปกันเลย เรียกร้องประชาธิปไตย ประชาธิปไตยมันแดกเข้าไปไหม กูถามที มันแดกไม่ได้ ทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าใครเป็นต้องชุมนุม ต้องประท้วง ต้องแก้รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญมันผิดอะไรก็ต้องแก้กันตลอดนี่ กันดีจริงตอนร่างตอนแรก ไซไม่ร่างให้ดีทีแรกเสร็จทีเดียวเลย แล้วไม่ต้องแก้นี่ นี่แก้ 10 สมัยก็แก้รัฐธรรมนูญ แก้กันนี่ตายแล้วก็มันจะมีอะไรเจริญขึ้นนี่ ถึงด้วยประชาธิปไตยประชาธิปไตยนี่มันเอามาอุ้งข้าวกินก็ไม่ได้ พ่อตาเต่านี่ก็ประชาธิปไตยพ่อเลว ผมคนโบนี่ครับคนบ้านนอกกอกหน้าไม่มีการศึกษา นะแต่ผมคิดว่า โบเตินโบว่า คิดนายนะสมมติว่าถ้าชุมนุมจะนาหัวคนเลวที่ ย้อนเตินนั้นได้เป็นไล่เป็นแย่เป็นโตใน ประเทศไทยคุณก็เป็นมาเหมือนเดิมนี่ครับคำว่ามาเหมือนเดิมคุณเข้าใจไหมคุณก็ว่าเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาเหมือนเดิม แล้วถ้าที่คุณเป็นตอนนี้ได้ชื่อคุณมีทุกคนนะคุณไปสมัครงานก็ไม่รับนะคุณไปฝึกงานก็ไม่รับนะ เขาเลือกได้นะ คุณอย่าโบ นี่โบนี่ไอ้บวนมันช่วยได้ตันได้นี่คุณตามที่ นะโบน้องๆนะเมื่อวานมันมาแวบๆนี่ เห็นไหมมันก่อนมาก่อนเป็นเรือดีนะไม่ต้องจัดกับขี้เลยนะวะ นักเป็นดิน เคยจำได้ไหมเวลา มีไปปีบัตมี ป่าอยู่ก้าวหรืออากาศหนาวหรืออะไรตุ้งปราชตานจากในหลวงเพนะครับเตได้อะ มันไม่ใช่ตุ้งปราชตานจากพวกเปรตเนี่ย จำนึกเหมือนคุณกันมั้งตา นี่ไหม ต่ำนุกต่ำร้อยกันนี่ หน้าตีของนักศึกษาคือนักศึกษานะครับ ไม่ใจหน้าตีไปวุ่นวายปันนี้ ตัวเต่าแตดปากยังไม่ดิ้นกินน้ำนม ตั้มเป็นว่าตัวเองความรู้มาจ้าน มาไม่ เปรตปี ถ้าเขาจับมันจับได้เม็ดแล้วแต่ก็ไม่จับแต่เขาเห็นดูอยู่เลยนะ นั่นตามว่าสมมติว่าถ้าเขาเล่นงานจริงๆก็ตัดน้ำตัดก้อยพวกเต้นอยู่ได้มาจุ่มนุ่มมาอยู่ไม่ใช่ได้ นั่นก็เอาลุ่มมาลุ่ยกันเลวนะตึงพ่อรักตีนะ เป็นเงี้ยของคนจวน ไอ้พวกมันไม่ใช่เดือดร้อนนี่สมมติว่าถ้ามันเปมันอยู่เป็นดินไทยไม่ได้มันก็ไปอยู่ประเทศนอกไปอยู่นู้นอยู่นี่อยู่ได้แต่พวกเติ้นนี่พวกน้องๆนี่ยังต้องเรียนยังอยู่เมืองไทยนะ ตึงอย่าคิดว่าจ้านคิดโต๊กจ้านเก่งมนุษย์ปันนี้นะ ลองคิดอะไรลบไปตามโพยาตาตรวจเล่นะ แต่แรกประเทศไทยอยู่มาได้ประมีประมากระดัดไม้ จัด โบจริงนี่ ฝากไปตึงนะโบ นักเรียนนักศึกษาที่ชุมนุมนะ เลิกโบได้แล้วนะ เชื่อผมนะ การชุมนุมแต่ละครั้งเนี่ย ผลประโยชน์ได้ครับแกนำเบ๊ะ แต่โบเดี๋ยวไปเยี่ยวไปชุมนุมกันนะมาไม่สุดตายมาเหมือนเดิมจากไอ้ต้นใจเนี่ย ถ้าว่าเรียนเหมือนเดิม ที่นี่ผมเรียนเหมือนเดิมมาลำบาก ติดแบล็คลิสต์แล้ว สมัครงานเขาก็ไม่ใครรับ
ไม่เอามากิน
จำเลยนะ จากเห็นหน้า สมองมี เขาส่งให้ไปเรียนหนังสือ ไม่ใช่ไปชุมนุม การชุมนุมมีมากี่ยุคกี่สมัยแล้ว ไอ้โบโบต้องเปิดจุงมุก สุดท้ายหมาเหมือนเดิม ไม่มีใครสนใจไหม ผลประโยชน์ได้พวกมัน พวกมันถ้าไม่มีผลประโยชน์ มันก็มาชุมนุมไม่เชื่อผมนะ
เอาหมดเลยนะ เอาหมดเลยนะ
นมเล่น เก็บนมหน่อยครับ
เอาหมดเลยนะ
หน่อยดิ เนี่ยครับ อยู่บ้านเรากินทอดมัน ทอดกุ้ง อร่อย เดี๋ยวไปชุมนุมเปรตอยู่ จะได้เรื่องนะ ร้อนก็ร้อน จะได้เรื่องอะไรนะ หมาเหมือนเดิม สมมติว่านะ ปั๊บ เดินหน้าแล้ว เอ้า คนเดินชุมนุมแล้ว รบกันแล้ว ไม่ใช่จับใจดิน ไม่มีรบรุก เรารบรุกไม่บ้านเมือง สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากไปถึงหมู่น้องๆ นะ นักศึกษา อย่าตกเป็นเครื่องมือของคนชั่วนะ ถ้าน้องเป็นนักศึกษามีความรู้จริง น้องคงจะเข้าใจเลยนะ ว่าการที่ถูกคนอื่นจูงมูกนั้นมันรู้สึกพันพรือนะ สุดท้าย การชุมนุมทุกครั้ง ผู้ชุมนุมหมาเหมือนเดิม ฝากไว้กัน สวัสดีครับ